สวัสดีครับ ปูพัทยาครับอีซูออนไลน์ by ปูพัทยานะครับอีซูซุกรุงเทพเซลล์ศรีนครินทร์นะครับ ตอนนี้ก็หลายท่านก็เจอกับวิกฤตนะครับ ไวรัสโคโรนา 19 นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการออกรถใหม่นะครับ ต้องการเทิร์นรถเก่า หรือต้องการออกรถใหม่กลับบ้านช่วงสงกรานต์นะครับ ไปกับครอบครัวก็สามารถติดต่อกันช่องทางออนไลน์นะครับ ทาง เพจ Facebook อีซูซุออนไลน์ by ปูพัทยา หรือทาง Line แอดนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube อีซูซุออนไลน์ by ปูพัทยาได้นะครับ ตอนนี้นะครับก็มีโปรดีๆ แคมเปญดีๆนะครับ เหมือนกับมอเตอร์โชว์เลยครับ ไม่ต้องรอมอเตอร์โชว์ลูกค้าที่ต้องการโปรดาวน์ต่ำนะครับ เราก็มีดาวน์ต่ำออกรถใช้เงินได้น้อย ดอกเบี้ยถูก เราก็มีดอกเบี้ยถูกเลยนะครับสำหรับรถกระบะเนี่ย เริ่มต้น 1.99 เท่านั้นเอง ส่วนรถ PPV อเนกประสงค์ MU X 7 ที่นั่งเนี่ย ตอนนี้เรามีแคมเปญนะครับ ดอกเบี้ย 0% ฟังไม่ผิดนะครับ ดอกเบี้ย 0% นะครับ นะครับ หรือแคมเปญ ประกันภัยของแถมอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ เรามีให้ครบเลยนะครับ เทียบเท่ากับมอเตอร์โชว์เลยตอนนี้ เพราะเรารู้ว่าทุกท่านต้องการรถนะครับกลับบ้านช่วงสงกรานต์นะครับ ส่วนคนที่มีรถเก่าต้องการจะเปลี่ยนใหม่ต้องการเทิร์นต้องการประเมินราคานะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เรา มีเจ้าหน้าที่นะครับ ประเมินราคาให้ฟรีนะครับ อันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายดูแลให้ครบเลยนะครับ ตอนนี้ใครสนใจนะครับรถใหม่นะครับ ก็สอบถามมาเลยทางช่องทางออนไลน์ได้เลยที่ผมกล่าวไปนะครับ ยินดี ส่งรายละเอียดให้คำปรึกษาและบริการนะครับ ติดต่อนะครับ อีซูซุออนไลน์ by ปูพัทยาครับ ที่เบอร์มือถือ 064-323-9799 นะครับ หรือ Line ID นะครับ tatchakorn2521 เป็นภาษาอังกฤษนะครับ TATCHAKORN 2521 นะครับ ก็นะครับใครที่ต้องการออกรถช่วงสงกรานต์ตอนนี้ต้องดำเนินการจองแล้วนะครับ จะได้ดำเนินการเรื่องจัดไฟแนนซ์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล็อกคิวรับรถนะครับ จะได้มีรถกลับบ้านก่อนสงกรานต์นะครับ สนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ